คิดถึงกันไหมกับกินตามคนจีน กลับมาแล้วครับทุกคน EP นี้ติบอกเลยว่าติทำเมนูแปลกประหลาดที่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง หมายถึงท้องอ่ะ คือเต้าหู้ราและผัดหิน มาดูกันว่าผัดก้อนหินและเต้าหู้ราจะกินได้ไหมแต่คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่ไปดูกันดีกว่าว่ารสชาติหรือว่าการกินจะทำยังไงกินยังไง มีสอนทำด้วยครับ กดติดตามขันติ และกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณครับ
โอ้เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรที่ทำไมมันเป็นขาวๆเหมือนปุยนุ่นแบบนั้นน่ะทุกคนแล้วโอ้โหมีพริกด้วยดูแบบน่าจะเผ็ดน่าดูเลยครับอันนี้คือสาวจีนเขากำลัง คือยังไงเลือกแผ่นได้เหรอมันก็ขาวเหมือนกันหมดอ่ะ คือโอ้ อุ้ยมันนุ่มเหรอเขาเอาตัวทัพพีนะครับนี่ขูดขูดแบบนี้เลย เฮ้ย แล้วก็ตัดเป็นก้อนเดี๋ยวตี search ดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรโอ้ยก่อนอื่นสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับติจะทำกินตามคนจีนโดยติเลือกมานะครับเป็น2เมนูแปลกๆนะครับเมนูแรกนี่เขาเรียกว่าเต้าหู้รา เต้าหู้ราคือหมายถึงว่าเป็นเชื้อราเหรอแล้วมันจะกินได้ไหมมันจะปลอดภัยไหมมันคืออะไรทำไมถึงมีรานะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพร้อมสอนทำกันเลยไม่รอช้าทุกคนเดี๋ยวติดไปซื้อเต้าหู้ก่อนนะครับใครชอบให้กินตามคนจีนหรือว่าสอนทำอาหารแปลกๆจากจีนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้แล้วคอมเมนต์เมนูแปลกๆจากจีนมาได้ต่อเลยครับขอบคุณครับฝากกดติดตามติดด้วยนะมาแล้วครับทุกคนเต้าหู้นี้นะครับติบอกเลยว่าตินะครับไปเอามาจากอวกาศเพราะว่านี่เลยครับ UFO แพ้ไม่ใช่อันนี้คือเต้าหู้นะครับทุกคนซึ่งมันมีหลายแบรนด์มากๆเราใช้แบรนด์ไหนก็ได้นะครับแต่วิธีการคือหาแบรนด์ที่เต้าหู้เนี่ยไม่ได้อมน้ำมากเดี๋ยวเราจะมาลองฉีกดูนะครับว่าเขานี่นะครับเราจะเป็นเต้าหู้เนื้อแบบนี้อ้าว เดี๋ยวฉันฉีกแต่มันอยู่ข้างล่างตีลองเอาเต้าหู้เหลืองนะครับแล้วก็เต้าหู้ขาวเดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าอันไหนจะสำเร็จแต่ฉันซื้อเต้าหู้ขาวมาทั้งหมด4อันเลยถ้าสมมติว่าอันนี้มันไม่สำเร็จแล้วมาสำเร็จอันเดียวนี่เหลืออันนิดเดียวเลยนะทีนี้ตีจะเตรียมเขียงเพื่อหั่นเต้าหู้ก่อนนะครับ เต้าหู้หายเต้าหู้ไปไหน อ๋ออยู่นี่เหรออ๋ออยู่นี้เต็มเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้กันนะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราได้มาแล้วนะครับติวางเลยเป็นซิกแพคเลยอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเอาเต้าหู้เหลืองลาเขาจะเป็นสีเหลืองหรือเปล่า3ท่อนแบบนี้นี่สีเหลืองนะครับ yellow <laughs> จะเล่นบุ๊ก yellow อีกแล้วนะจากนั้นเราไปต้มในน้ำเดือดครับต้มประมาณแค่ 2-3 นาทีพอนะ เปิดออกมาทุกคน ใส่เต้าหู้ลงไปติหั่นแบบ ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับเอาไปลงไปต้มแบบนี้เลยเดือดแล้วนั้นนะเราก็จะคีบนะครับทุกคนใส่มาอย่างนี้เลยหลังจากร้อนๆมาแบบนี้เราก็เอาเขามา ซับนะให้เอาไปอบลมร้อนนะครับเพื่อให้เขานะครับมีความแห้งขึ้นนะครับหรือว่าจะเอาไปตากแดดก็ได้นะครับสักประมาณครึ่งวันทุกคนแต่อันนี้ติจะเอาไปใส่หม้ออบลมเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอันนี้คือติอบนะแต่จริงๆเอาไปตากก็ได้นะครับแต่แป๊บเดียว
นี่ครับ
นี่คือการใส่แบบเร่งด่วนก็รู้สึกว่าเราอบเยอะไปแต่ไม่เป็นไรครับใส่ไปเลยนาทีไปเอาใบตองค่อยรองน้ำตา อุณหภูมิ 80 องศานะครับ 5 นาทีพอทุกคน นี่ทุกคนเอาให้เหมือนจีน เราจะต้องมีแผ่นแบบนี้เพราะว่าเขาเอาไว้บนแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็เอาใส่ไปใช่ป่ะติก็เอาแผ่นแบบนี้มาเลยเชื้อก่อน ไม่ใช่ว่าวางเฉยๆ แล้วเขาจะมีเป็นลามาได้นะครับทุกคน ติสั่งมาแล้วครับ เป็นหัวเชื้อเทมเป้นะครับทุกคน นี่ อันนี้ติได้มาจากใน TikTok คืออันนี้เห็นเขาทำใน TikTok ด้วยแหละ คนไทยก็ทำด้วยนะครับทุกคน มันฮิตมากติก็เลยแบบอ่ะลองนะครับ นี่นะครับจะเป็นหัวเชื้อแบบนี้
จะทำการเทหัวเชื้อลงไปแบบนี้เลยนะครับ
และนี่นะครับเราก็จะทำการชุบแบบนี้ครับทุกคน ชุบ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  แล้วก็เอามาเรียงวางให้เต็มนี่กัน จันจ้า เรียบร้อยทุกคน ทีนี้เราก็จะทำการห่อนะครับผมนี่ที่แบ่งสีเหลืองไว้นะครับ เอาไว้ห่อใบตองต่างหากแยกนะครับ อันนี้จะเป็นเต้าหู้ขาวของเรา เดี๋ยวเราจะทำการห่อ
นี่นะครับทุกคนเราก็จะเอาใบตองคลุมน้องเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราห่อใบตองนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็เอาที่ซีนมาซีนช่วยทุกคนสังเกตติดจะเหลือพื้นที่ที่แบบว่าเหมือนแบบ feel แบบให้ระบายได้นิดหน่อยแต่ทิ้งไว้ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับทุกคน 24 ชั่วโมงหลังจากที่เราห่อเสร็จครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเป็นลาขาวไหมรอลุ้นระหว่างรอเต้าหู้รานะครับ เรามากินนี่หินช็อกโกแลตกันก่อนเลยแล้วดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าเราจะทำกินตามคนจีนอะไร
ก้อนหินนี้เขากินกันจริงๆค่ะไม่ใช่แค่จัดฉากถ่ายคลิปเป็น
เดี๋ยว นี่มันหินจริงนี่
จีน
กินหินนะ
ก็เหมือนผัดเนื้อทั่วๆไปเลยค่ะ
ฮะ
คือล้างก้อนหินให้สะอาด
ล้างหิน
นำลงไปผัดในน้ำมัน
คือเอาหินไปผัดกับน้ำมันแล้วหิน
รสชาติ
ฟันไม่แตกเหรอ
แล้วก็มีวิดีโอ
กินหิน คนที่ไหนเขาจะกินหินกัน นี่ อ่ะเดี๋ยวล้างกี่หินกันดูเนาะว่าจะเป็นยังไง ใครที่ไหนจะเอาหินมากินล้างก่อนล้างให้สะอาดอันนี้ที่ใช้2อย่างนะครับจะเป็นหินสีดำแล้วก็หินแม่น้ำแบบนี้นะครับทุกคนอาจจะบอกว่าอุ้ยไม่ใช่หินจริงหรือเปล่าดูเสียงขนาดนี้หินจริงแน่นอนทุกคนนี่ โอ้โห ทำฟันหมอฟันแบบว่าเอ้ยโดนอะไรมาทำไมฟันแตกคะกินหินอย่าไปทำตามเลยทุกคนอันนี้คือเทสให้ดูนะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับนำหินนะครับไปต้มนะครับทุกคน น้ำกระเด็นคนย้ำนะอย่าทำตามนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ที่เอามาทำให้ดูว่าเฮ้ยคนจีนเขากินกันเรากินตามคนจีนนะครับทุกคนต่อไปคือการเตรียมวัตถุดิบนะครับที่เราจะมาผัดกับหินของเรา กระเทียมครับติจะใช้กระเทียมนะครับมาซอยแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้นะครับตัวเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนพินพริกแกงจีนอะไรต่างๆนะครับแต่ติจะใช้ เอามาเป็นต้นเลย เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าพริกแบบว่าสดๆจากสวนดิไง
นี่ หั่นพริกแบบนี้เลยนะ
อันนี้เราจะต้องเอามาเป็นเนื้อเอาจริงๆนะติว่าตอนที่คนจีนเขากินน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ได้กินพวกพริกหวานพวกพริกหยวกเนี่ยแหละทุกคนเพราะว่าตัวหินจริงๆอ่ะถ้ามาเคี้ยวฟันนะ พูดมากกระเด็นเข้า เขียว คือดีนะที่ใส่แว่นตาแว่นตาใส่ทุกคนไม่งั้นนะกระเด็นเข้าตาแน่นอนเลยแล้วน่ากินตรงไหนพริกทั้งนั้นเลยมาครับทุกคนพร้อมแล้วทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งแรกที่จะทำการผัดหินนะครับตั้งไฟอ่อนก่อนเลยแล้วน้ำมันนะไม่ใช่น้ำเรา น้ำเขาไม่ใช่น้ำเราน้ำมันนิดหน่อยนะครับก็จะใส่เป็นกระเทียมนะครับนี่โอ้โห ตื่นเต้นนะ ทุกคนครับติจะเทหินลงไปผัดแล้วนะครับทุกคน น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับ ปรุงรสนะครับนี่ด้วยซอสเลย นี่ซอสเข้มข้น นี่เราถึงยุคที่ต้องกินหินกันแล้วเหรอปรุงรสครับใส่จุกๆไปเลย เริ่มหอมแล้วดีๆจากนั้นนะครับเตรียมเครื่องเคียงนะครับอันนี้ติก็จะราดตัวซอสเผ็ดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับนี่พริกแดงนะครับลงไป พริกเขียวนะครับและก็นี่เลยทุกคน กระเทียมอุ้ยสวยแล้วสวยเลยเหมือนเลยเหมือนเขาเริ่มร้อนนะครับแล้วก็น้ำมันเดือดเลยเห็นไหม นี่แล้วเราก็ผัดกับตัวผักไปแบบนี้นะเทหินผัดของเราลงไปเลยและตอนนี้นะครับทุกคนมาแล้วกับผัดหินนะครับทุกคนแบบคนจีนนะครับแกดูดิเอาตรงๆกลิ่นหอมมากอ่ะงั้นเดี๋ยวตินะครับจะลองทานเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตายตัวแทนให้ทุกคนไม่ต้องไปทำตามเดี๋ยวทานแล้วบอกให้อ่ะกดติดตามน้องติไว้ใครอยากดูเมนูแปลกๆนะครับทั้งจากจีนจากต่างประเทศหรือจากคนไทยทำนี่แหละถ้าแบบใครกล้ากินไม่กล้ากินนะครับทุกคนก็ดูติได้นะครับเป็นวิทยาทานนะ <laughs> สรุปคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายไม่เอานะตั้งแต่ลาเต้าหู้แล้วนะอันนี้นะครับทุกคนเป็นข้าวเปล่าเดี๋ยวเราจะลองกินแบบเปล่าๆก่อน เอาอันนี้แหละอันนี้เลยนะครับทุกคนนี่ อุ้ยยังร้อนๆอยู่นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวลิ้นพองนะคือหินเขาจะเป็นเหมือนอมความร้อนนะทุกคน งงงเลย เราทำอะไรอยู่นะ ติจะลองหินสีอื่นบ้างนะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะ มันร้อนอ่ะ หินอันนี้อร่อยกว่า <laughs> เดี๋ยวหินมันมีรสชาติอร่อยกว่าคืออันนี้รู้สึกว่ามันอมตัวน้ำมันกับตัวรสชาติของที่เราผัดนี่ เอาได้ กินหินกันครับอิตาลีมัชได้เคี้ยวแล้ว แล้วก็หิน ลื่นลื่นมาก อ๋อกับเผ็ดร้อนด้วย อย่าไปทำตามนะมั้งถามว่าอร่อยไหมมันคือรสชาติของแบบเหมือนผัดผักเลยไปกินผัดผักดีกว่าทุกคน อันนี้ร้อนบางอันมันยังร้อนมากอยู่เลยเฮ้ยอันนี้หินสีขาวอุ้ย หยิบได้หยิบมาได้แต่เข้าปากได้ปากฉันไปแล้วหมดแล้วพัง ร้อนบอกเลยว่าไม่ควรทำตามด้วยได้ทำให้ดูแล้วกินได้ไหมกินได้แต่ว่าหินกินไม่ได้ต้องคายรสชาติเหมือนผัดผักเลยทุกคน ครบ24 ชั่วโมงแล้ว มาแกะดูกันนะครับทุกคนว่าเต้าหู้ราอันนี้จะเป็นสีเหลืองอันสีเหลืองเต้าหู้เหลืองนะ ติดทำอันเล็กไว้มาดูอันเล็กก่อนถ้าอันเล็กสำเร็จแสดงว่าอันใหญ่ต้องสำเร็จแต่ถ้าอันเล็กไม่สำเร็จอันใหญ่ก็คือน่าจะไม่สำเร็จต้องรอไปอีกแต่อันนี้มาลุ้นกัน แกฉันตื่นเต้นมากอันนี้ห่อด้วยใบตองล้วนนะครับแล้วอันนี้ทำครั้งแรกนะครับทุกคน อันเนี้ยคือเต้าหู้สีเหลืองที่ติเอามาเป็นเต้าหู้เหลืองแล้วดูนางกลายเป็นเต้าหู้ราอุ้ยเนี่ยเห็นน้องไหมน้องนุ่มๆน้องเป็นขนลานะครับน้องมีขนฟูๆแบบนี้เลยทุกคนอุ้ยไม่น่าเชื่องั้นเดี๋ยวเรามาแกะอันใหญ่กันเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดกรีดนะครับทุกคน24 ชั่วโมงเป๊ะเลยนะเมื่อวานติทำตอน บ่ายโมงครึ่ง นะครับตอนนี้ติมาแกะก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เลยทุกคนไหมลุ้นพร้อมกันนะ กรีดออกมาสิ น้องล่ะเขาบอกว่าถ้าทิ้งไว้อีกหน่อยมันจะฟูแบบฟูกว่านี้อีกนะแต่ว่าเนี้ยเท่านี้แหละนะครับเย้ทุกคนดีใจมากคือน้องเป็นแบบปุกปุ้ยแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่าถ้าทิ้งไว้อีกสักประมาณแบบ5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบฟูขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้านานไปมันก็จะดำแล้วก็เสียทีนี้วิธีการดูว่าเต้าหู้ราของเราเสียหรือไม่เสียเราจะต้องดมว่าถ้ากลิ่นเขาเหม็นแสดงว่าเน่าห้ามกินทุกคนแต่ถ้าไม่เหม็นแสดงว่ากินได้เดี๋ยวตินะครับจะลองหยิบเต้าหู้ตัวอุ้ยมันเป็นลาที่นุ่มมากๆอ่ะ อันนี้เราหั่นนะทุกคนแต่ว่าชิ้นเขามาติดกันแบบนี้แล้ว นี่ กับตัวนี้เต้าหู้ขาว แดง ดูปุยขาวเขามันจะมีความแบบซุยแบบน่ารักกว่านะครับทุกคนอันนี้ทำมาจากเต้าหู้ขาวเนาะที่เรา react เมื่อกี้นะครับจะมีคนจีนเขายำนะอันนี้เราจะกินแบบว่าลองแบบไม่ยำไม่อะไรก่อนแบบดิบๆ one two three มันไม่เหม็น อ๋อ คือเนื้อนะครับทุกคนมันเป็นเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเต้าหู้เนี่ยทุกคนแต่ว่าตัว เจ้าตัวขนนะครับทุกคนมันจะมีความแบบนุ่มๆเป็นปุยๆเนี่ยเห็นไหมครับมันขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนเป็นลาเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นหัวเชื้อราที่เขาบอกว่าทานได้นะ ทุกคนพอเราแตะลาแล้วลามันกลายเป็นสีดำมาก เริ่มทำยำกันเลยดีกว่าครับฮาจิจิโชเซกิสโตฮันนี่เซเกอาจุกุตุเซบติเกตซันอเด เพิ่มความเค็มอาจจะน้อยไป หยอดลงไปเลยพริกป่นนะครับ3อย่างแค่นั้น ใส่ไปเลยจุกๆเพราะว่าเขาลงไป เขาครัวอย่างนี้เลย คนเลยครับทุกคนคน เข้าแล้ว เข้าโรงพยาบาลแล้วมาชิ้นแรกเริ่มกันเลย พอเราทำไปนะครับลาเขาก็จะสุกลงไปนะครับทุกคนแต่เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้เราใส่กระปุกไว้จะเก็บได้แบบเป็นปีอ่ะโอ้เก็บเป็นปีเนี่ยนะเป็นเต้าหู้แช่เผ็ดไปเลยมาชิมกันเลย เนี่ย ฉันคงไม่เข้าแน่เลยอ่ะบางอันเปรี้ยวปีบางอันเค็มปีไม่ต้องทำให้เป็นลาก็ได้ซื้อเต้าหู้มาลวกให้สุกแล้วก็ทำเป็นกินยำเต้าหู้อะไรเงี้ยได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำลานะ เนี่ยเริ่มจะไอแล้วเพราะพริกมันฉุนนะครับทุกคนก็ มาสรุปเมนูกันดีกว่าครับอันนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปกินตามทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นความอร่อยนะครับจาก10นะครับอันนี้นะครับติให้ประมาณ6นะครับเพราะมันเหมือนกินยำเต้าหู้เลยโอเคมากๆนะครับแต่ว่ามันก็จะมี feel แบบความกลัวของเรานะครับทุกคน6เต็ม10นะผัดนี้นะครับทุกคนถ้าตัดเรื่องหินออกไปนะครับทุกคนติให้7เต็ม10เลยครับเพราะว่ามันเหมือนผัดผักอร่อยๆที่ว่ามีพริกมีแบบกระเทียมมีอะไรเงี้ยหอมๆเลยทุกคนฉะนั้นนะครับวันนี้ติให้7เต็ม10ครับแล้วใครนะครับมีเมนูจีนแปลกๆหรือเมนูแปลกๆที่เคยเจอในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับถ้าติทำได้ติจะรีบเอามาทำตามกระแสให้ทันไวที่สุดนะครับคลิปนี้ติขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย